โอ้โห เพื่อนๆ บอกเลยว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นละครนะ บทมันต้องเข้มข้นจนน้ำตานองหน้าแน่นอน เรื่องมันเริ่มจากเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ แอดมินกำลังไถฟีดข่าวไปเรื่อยๆ ตามประสาคนว่างงาน เอ๊ะ คนทันโลก แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับข่าวใหญ่ที่ทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้น นิตยสาร Time Out จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นสื่อใหญ่ระดับโลกที่ใครๆก็ต้องฟัง ได้ประกาศผลจัดอันดับเมืองอาหารข้างทางที่ดีที่สุดในเอเชีย ประจำปีออกมาจ้า แวบแรกในใจคือมั่นใจมาก ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพัน กรุงเทพของเราต้องคว้าแชมป์แน่นอน มันก็เหมือนกับที่ทุกคนรู้ว่าสายน้ำต้องไหลลงสู่ทะเล ข้าวต้องตกในนา หรือพี่กระเทยต้องยืนหนึ่งในทุกสถานการณ์อะไรแบบนั้นแหละค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเชื่อมั่นโดยไม่มีข้อสงสัยเลย ก็แหม กรุงเทพของเราคือเมืองหลวงสตรีทฟู้ดของโลกนะคะ สื่อดังๆทั่วโลกต่างยกย่องขนาดนั้น จะเป็นอื่นไปได้ยังไง บทพลิกผันช็อต feel ขั้นสุด แต่พอผลประกาศออกมาเท่านั้นแหละค่ะ แอดมินนี่ถึงกับกุมขมับ หัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าโลกทั้งใบมันมืดมนลงไปชั่วขณะเลยจ้า ปีนังประเทศมาเลเซียเฉยเลยค่ะ ที่คว้าแชมป์อันดับหนึ่งไปครองอย่างสง่างาม ส่วนฮานอยจากเวียดนามก็วิ่งแซงเข้าเส้นชัยมาเป็นที่สองแบบหน้าตาเฉย แล้วกรุงเทพของเราล่ะ เจ้าของแชมป์ตลอดกาล เจ้าของมงกุฎ Miss Universe of Street Food ก็โดนปัดตกไปอยู่อันดับ 8 ซะอย่างนั้น วินาทีนั้นแอดมินรู้สึกเหมือนคนอกหักค่ะ เหมือนคนที่มั่นใจว่ารักแท้มีจริง แล้วอยู่ๆก็โดนบอกเลิกกลางอากาศ มันเจ็บปวด มันคาใจ มันอยากจะไปเขย่าแขนคนจัดอันดับแล้วถามว่า คุณแน่ใจแล้วล่ะคะ หรือว่าตอนจัดอันดับเนี่ยหลงทางไปเจอร้านที่ข้าวขาหมูใส่พริกไทยเยอะเกินไป หรือว่าไปเจอผัดไทยที่เค็มปี๋เข้าให้หรือเปล่า ถึงได้ตัดสินใจทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งประเทศขนาดนี้ บทวิเคราะห์ ปีนังมีอะไรดี ทำไมถึงได้ใจกรรมการ ด้วยความเจ็บช้ำที่มันฝังลึก แอดมินจึงต้องสวมวิญญาณนักสืบโคนันตามไปหาคำตอบให้ได้ค่ะ และจากการวิเคราะห์อย่างเจาะลึก แอดมินพอจะเข้าใจได้ว่า ปีนังถึงได้ใจกรรมการไปเต็มๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า ปีนังเป็นเมืองที่พิเศษมากค่ะ เพราะเป็นเมืองที่รวมเอาวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติ เข้าไว้ด้วยกันทั้งมาเล จีน อินเดีย และเปอรานากัน ลูกผสมจีนมาเลทำให้ปีนังมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ และหาที่ไหนไม่ได้ในโลก มันไม่ใช่แค่ความหลากหลายของเมนู แต่เป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมในจานอาหารค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าอาหารอย่างชาก๋วยเตี๋ยว ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดใส่กุ้งตัวโตๆกับซอสสุดเฉพาะ หรืออัสสัมลักซา ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวในซุปปลาที่เปรี้ยวเผ็ดลงตัว หรือโรตีจาไนที่มีแป้งนุ่มๆกับแกงกะหรี่รสเข้มข้น ทุกเมนูมันสะท้อนเรื่องราวของผู้คนและประวัติศาสตร์ในเมืองนี้ได้เป็นอย่างดี มันจึงไม่ใช่แค่อาหารอร่อยแต่มันคือ งานศิลปะบนจาน ที่ Time Out มองเห็นค่ะ ในขณะที่กรุงเทพของเราเนี่ย ถึงแม้จะมีสตรีทฟู้ดที่อร่อยระดับโลกมากมาย แต่ในมุมมองของต่างชาติที่อาจจะเคยมาชิมมาแล้วหลายรอบ มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ปกติสำหรับเขาไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะเราโด่งดังเรื่องนี้มานานมาก จนอาจไม่มีความแปลกใหม่หรือความว้าวเท่ากับปีนัง ที่ค่อยๆ สร้างชื่อขึ้นมาก็ได้นะคะ บทสรุป ไม่ว่ายังไงสตรีทฟู้ดไทยก็ยืนหนึ่งในใจเรา แต่ไม่ว่าผลการจัดอันดับจะออกมาเป็นยังไง แอดมินก็ยังเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในสตรีทฟู้ดไทยของเราเสมอค่ะ กรุงเทพของเราอาจจะไม่ได้อันดับหนึ่งในสายตา Time Out แต่ในสายตาของเราและนักท่องเที่ยวอีกหลายล้านคน สตรีทฟู้ดไทยเสมอ ลองนึกถึงภาพบรรยากาศที่เราไปยืนรอคิวกินผัดไทยร้านดัง หรือได้ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้อนๆที่เข้มข้นถึงใจ หรือแม้กระทั่งได้กินข้าวเหนียวมะม่วงหวานมันยามค่ำคืน ความรู้สึกเหล่านี้มันไม่สามารถถูกแทนที่ด้วยตัวเลขในตารางการจัดอันดับได้เลยค่ะ สุดท้ายนี่แอดมินอยากบอกเพื่อนๆว่า เรื่องนี้มันก็เหมือนกับชีวิตเรานั่นแหละค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร แต่เราก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในใจของคนบางคนอยู่ดี และที่สำคัญการมีเชียงใหม่ติดอันดับ 5 ก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่า อาหารไทยไม่ได้มีดีแค่ในเมืองหลวง แต่มีดีทั่วประเทศเลยจ้า ดังนั้นช่างเรื่องการจัดอันดับมันเถอะค่ะ เราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่าเนอะ ใครอยากจะไปตามรอยปีนังไปได้เลยนะคะ แต่แอดมินขอตัวไปหาข้าวขาหมูเจ้าประจำกินก่อน เพราะไม่ว่าอันดับไหน ข้าวขาหมูร้านนี้ก็ยังอร่อยที่สุดในโลกสำหรับแอดมินอยู่ดี
ฮันแน่ เพื่อนๆมามุง comment ชาวเน็ตกันบ้างค่ะ แอดมินจะมาเล่าให้ฟังแบบแซบๆแสบๆ คันๆ กันเลยทีเดียวเชียว เรื่องของเรื่องก็คือ มีสำนักจัดอันดับจากเมืองผู้ดีผู้ดีอย่าง Time Out ที่จัดอันดับให้เมืองปีนังประเทศมาเลเซีย เป็นเมืองที่มีสตรีทฟู้ดอร่อยที่สุดในโลก พอข่าวนี้ออกมานะเพื่อนๆ ชาวเน็ตบ้านเราก็พร้อมใจกันงงเป็นไก่ตาแตก เพราะที่ผ่านมาพวกเราก็ภูมิใจกับอาหารข้างทางของกรุงเทพกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น CNN Michelin Guide หรือสำนักไหนๆ ก็เคยยกให้กรุงเทพเป็นเมืองสวรรค์ของนักกินมาแล้วทั้งนั้น แต่รอบนี้ทำไม ปีนังถึงได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งไปซะอย่างนั้น แล้วที่พีคกว่านั้นคือมุมไบได้อันดับดีกว่ากรุงเทพ แถมพนมเปญยังดีกว่าเฉิงตูอีกนะเพื่อนๆ งงเป็นไก่ตาแตกไปอีกรอบ เพื่อนๆที่เคยไปปีนังมาแล้วก็รีบออกมาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่จริงเลยบ้าง ร้านอาหารหายากบ้าง สู้หาดใหญ่ยังไม่ได้เลยบ้าง หรือที่เด็ดสุดก็คือ คนมาเลเซียยังแห่มาเที่ยวหาดใหญ่กันเต็มเลยจ้า ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดนะว่า หรือว่าโพลนี้จะมียาดี แอดมินลองส่องคอมเมนต์แล้วก็เลยแอบมาวิเคราะห์แบบเผ็ดร้อนให้เพื่อนๆฟัง เรื่องนี้มันน่าจะมีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะ เพราะสังเกตไหมคะ สำนักที่จัดอันดับก็มาจากสหราชอาณาจักรหรือ UK เจ้าของเดียวกับ BBC ที่เพิ่งมีประเด็นโจมตีประเทศไทยไปหมาดๆนี่มาค่ะ คอมเมนต์หนึ่งในนั้นบอกว่า BBC ที่มีแอดมินเป็นคนเขมร อันนี้แอดมินก็แอบขำตามเอเอหลายๆ คนก็เลยวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่ามันคือการอวยอดีตอาณานิคมตัวเอง เพราะมาเลเซียเป็นอดีตเมืองขึ้นของอังกฤษนี่นา ก็ไม่แปลกที่จะต้องดันกันหน่อยๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพวกสื่ออังกฤษมันอิจฉาไทยก็เป็นได้ เพราะไทยเรามันดังเรื่องอาหารการกินเรื่องท่องเที่ยว จนฝรั่งเสียวกว่า ก็เลยต้องหาเรื่องดิสเครดิตกันซะหน่อย หรือที่แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ใครจ่ายเยอะก็ให้คนนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นไปได้ในโลกทุนนิยมอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงมะล่ะ <laughs> แล้วที่แอดมินชอบมากคือในคอมเมนต์มีคนเปรียบเทียบตลกร้ายด้วยนะเพื่อนๆ อย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าเอาอะไรกับประเทศที่กินปลากับมันฝรั่งทอดบนกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วเที่ยวมาจัดลำดับอาหารอร่อยประเทศต่างๆ โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยทีเดียว หรืออีกคนก็แซวเรื่องพนมเปญว่าพนมเปญมีอะไรให้กิน หมาย่างเหรอ โอ้โห อันนี้ถึงกับต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆ แอดวินว่าเรื่องนี้มันก็เหมือนกับคำคมที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมานั่นแหละค่ะ ว่าปากใครปากมัน หรือของลำอยู่คนมัก อันนี้ถูกใจแอดวินมาก เพราะสุดท้ายแล้วอาหารที่อร่อยที่สุดก็คืออาหารที่ถูกปากเรานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหาดใหญ่ตอนวันหยุดที่คนมาเลมาเต็ม หรือก๋วยเตี๋ยวรสชาติเหมือนปลากระป๋องที่วัดเขาเต่า อันนี้ต้องลองเองแล้วแหละเพื่อนๆ แอดมินว่าเราไม่ต้องไปแคร์หรอกค่ะว่าใครจะจัดอันดับให้เราที่เท่าไหร่ เพราะในใจพวกเราทุกคนอาหารไทยยืนหนึ่งอยู่แล้วจริงไหมคะ